สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องตั้มคอนสวรรค์อีกแล้วนะครับ บุกบ้านพี่ชายใจดีครับ สวนใหญ่ในขอนแก่นแล้วครับ สวนนี้มีแต่ไม้แรๆครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักต้นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ไหวมันเป็นไม้ไม้นำเข้านำเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลย
จาก
เป็นไม้ชื่อแบบญี่ปุ่นเหรอครับโมจิโต้ครับน่าจะเป็นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ตอนนี้ราคากำลังมาแรงครับ เราจะมาดูการวิธีขยายพันธุ์นะครับ ว่าเราขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกหน่อแยกยังไงนะครับสำหรับไม้ rare item อีกตัวครับโมจิโต้ครับ ตอนนี้ราคาก็ต้องบอกว่า พุ่งกระฉูดพุ่งแรงแล้วครับ ต้นเล็กๆไซส์เล็ก ๆ ก็สตาร์ทตั้งแต่ แปดพัน ถึง หมื่นห้าพัน แล้วครับ ต้นใหญ่ไซส์แม่นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ไปดาวอังคารกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับขั้นแรกก็เขี่ยๆดูรากก่อนนะครับ ดูมุมก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดครับ ต้นนี้มันก็หักไหลแล้วนะครับ
อืม
ต้นนี้หักหักหักไหลแล้วครับแล้วตัดยากโมจิโต้มันก็จะตัดยากนิดหน่อยนะครับ มันเกิดชิดต้นแม่นะครับ มันไม่เป็นไหลเหมือนพวกฟาโลนะครับ มันจะออกข้างเหมือนกับพวกไวลาวานะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆครับ มันไม่ได้เป็นไหลยาวเหมือนพวกฟาโลนะพวกนี้ครับ อยู่ชิดต้นแม่ครับ เราต้องดูมุมดีๆครับ ก่อนตัดครับ เล็กๆแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ สามใบอย่างนี้ราคาพุ่งตลอดนะครับโมจิโต้
แม่งอยู่ดึกเถอะวะ
เลิกดีครับ
ป๊าดโถจังไงวะ
มันอยู่ไหนเด้อ
อืมต้องพึ่งน้ำซะแล้ว
ฉีดน้ำ
อืม
ต้องพึ่งน้ำแล้วนะครับ มันอยู่ลึกเกินไปครับ ต้นนี้ครับ ต้องพึ่งน้ำหน่อยครับ ใบต้นน้อไม้ไอ้ของไอ้มันขึ้นนั่นด้วยนะมันมันขึ้นสอดกาบนี่นี่เลยด้วยนะ
อืม
สอดกาบนี่นะนี่นะครับ เจ้าของสวนสุดหล่อครับ มหาเวทฟาร์มครับ สวนนี้มีแต่ไม้แร่ๆนะครับ โอ้แม่แม่ลูกดกเนาะอันใดก็ดกเนาะฟาโลต้นนี้ก็ต้นแม่พันธุ์ของผมเองนะครับเนี่ยมาขอแบ่งพี่ไปนี่แหละครับ นี่ก็ต้นที่ลูกๆของพี่เขาชำออกมาไว้นะครับ
โอ้รากแน่น
อือหือเน้นเอียดเล่นๆเดี๋ยวไว้
อืม
หักไหลกว่า
รากแน่นรากต้นแม่นี่หลายเกือบ
นี่เราเข้าว่าตัดแต่ละเจียดหักต้นเมียออกไปเป็นครึ่งอ่ะ ดูกันครับชิดแม่เหลือเกินครับต้นนี้อยู่ลึกด้วยครับ เป็นไงครับเป็นตะคือว่า
หากม่วนมันมันพันกัน
โอ้หากมันพันเข้ามา นี่แล้วมันยากหมองมันมีต้นแตกไม่ออกมาอยู่หมองนี้มันแล้วเนี่ย กำลังจะลงมีดแล้วนะครับ นี่เราไปชี้อ้อมหาซื้ออ้อมคอนเจนนี่นะผมอะมีดอะไรเนี่ย
อยู่ร้านนี่เด้ร้าน
ยี่สิบบาททุกอย่างเดียว
ตั้มรั้วเกษตรนี่เด้
แม่นบอกโอ้ล่อมาขายเดียว
เออขายมีอยู่
ลงมีดแล้วนะครับ ฉีดโค้นครับ ชิดต้นแม่มากนะครับต้นนี้ครับโมจิโต้ของเราครับ โมจิโต้น้อย โอ้ เสียวน้ำเว้ย เห็นแล้วมันตัดยากเลยเนาะมันคือพวกฟ้ารู้เนาะไอ้บ้านเนาะ
อืม
อยู่ชิดแม่พุ่นเว้ย มันบ่เป็นไรอีก โอ้ได้ให้ลูกดอกแท้ว่ะ จักอาทิตย์ได้
ออกยากเลย
สี่อาทิตย์ติวะ ถึงจักอาทิตย์สองอาทิตย์ติจากจากตัวตัวตัวนี้ขึ้นมาเราวันนี้มาแตกขึ้นมาอีกสามสามไหลเนี่ย
อืม
สามต้นเนี่ย น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับ มีต้นที่ เกิดขึ้นมาใหม่แล้วประมาณสี่ต้นครับตอนนี้ครับนี่ครับ ให้ลูกดกมากครับ สูตรดินได้ยังครับสูตรดินนะ คุยมะพร้าวสับอย่างเดียว
เออ
สูตรดินไม่มีอะไรมากครับขุยมะพร้าวสับครับออสโมโคส แหมชิดครับ
จอดเลยวะ
ชิดครับ
มันรากมันแน่น เดี๋ยวไอ้บอกว่าถ้า
นี่เดี๋ยวขันขันปล่อยไว้ไว้โดนเนาะ
ถ้า อืมรากมันหลายแล้วมันแน่น มันรัดรากมันรัดกัน
ต้นมันมันหลุดหลุดเราแม่นบ่ครับเนี่ย
ขาดแล้ว
แต่ว่าหากหากมันยังมันพันกันอยู่
โอ้เลยหักหน่อยวะ
โอ้เสียวขาแท้
ขาดแท้ละ
โอ้เสียวหากขาแท้ ฉีดน้ำดีกว่าบ่ครับ โอ้หากมันเนียนครับพูดเลย
มันรัดกัน
ต้องหล่อน้ำหน่อยนะครับ น้ำฉีดหน่อยนะครับ หักไหลไปเรื่องมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แม่งดังปัดปัดเลยวะเนี่ยเอา ได้ซ้ำนี่ก็ยังดีค่ะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับนี่นะครับ อือหือแก้ว ลายสวยนะครับ เจ้าของต้นไม้กับลายดิพอมันกันเลยนะ เข้ากันเลยครับสีสีเสีย
บรรยากาศเลยบ่
บรรยากาศเลยครับ ได้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่
เย้
เรา
ใส่กระถางใสเหรอ
ครับเรามาดูวิธีชำกันนะครับทีนี้ครับ ครับมาดูวิธีขั้นตอนการชำของเรานะครับ ง่ายๆเลยครับปูนแดงครับ
เอาปูนแดง
ไปแผลไว้ครับเราก็รอให้แห้งนะครับ นี่ก็รอดแล้วเนาะหากมันไหลแล้วเนาะ
แมน
ปูนแดงครับทาไว้ให้แห้งครับ แล้วก็ผสมดินก่อนครับ ดินนี้อย่างแน่เข้าไป
เอ่อพีทมอสแล้วก็ หินภูเขาไฟแล้วก็กาบสับเล็ก แล้วก็ดินใบก้ามปู
สูตรง่ายๆเลยนะครับ
ใส่หนึ่ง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 เลยง่ายๆให้มัน
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ง่ายๆเร็วๆไวๆครับ สูตรนี้ครับลูกดกครับโตเร็วครับ อีกช้ำช้ำไปอีกอีกประมาณจะมือไปไปดิเปลี่ยนเปลี่ยนกับกระถางเลย
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะ สองอาทิตย์นะครับอีกประมาณสองอาทิตย์ครับ
ถ่ายยัง
ใช่ครับ ง่ายๆครับไม่ได้ทำอะไรยากครับ
ไม่ต้องกดนะเดี๋ยวรากช้ำ
ไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวรากจะช้ำนะครับ มืออาชีพครับ ชำมาตัดมานี่ไม่ต่ำสิบครับ
ไม่มีตายรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีตายนะครับสูตรนี้นะครับรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาบอกว่าเลี้ยงยากนะครับโมจิโต้ครับ ประมาณมือสองมือมันก็สิชอนไว้
ฮะ
มันมันเฉาเฉาอยู่ประมาณมือสองมือบ่เราเดี๋ยวมันมันก็ฟื้นเลย เฉาเฉาบ่
เดี๋ยว บ่บ่บ่เสา โอ้ยาอยู่ส่วนไหน
รดน้ำให้ชุ่มนะครับทีนี้ครับ อือหือเลี้ยงแดดร้อยนะครับเนี่ย รดน้ำให้ชุ่มครับ ชำไว้ในแดดลำไรน้ำในในร่มนะครับเป็นไว้
ใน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  ในร่มแต่มีแสงให้มีแสง
ชำไว้ในร่มนะครับ
แดดแดดเช้า
แดดเช้าครับ
แดดอ่อนๆตอนเช้า
ประมาณสิบสี่วันครับรอดแน่นอนครับ
ตั้มไปตั้มก็แช่น้ำประมาณนี้
เสียน้ำนะครับกลับไปต้องเอาถาดรองน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ
นี่ประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งใน หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามครับ แช่ไว้ครับ
แช่ไว้เลย
นี่นะครับบรรยากาศต้นแม่ก็อย่างนี้นะครับ แดดร้อยเลยนะครับ แดดร้อยครับ บรรยากาศครับ แดดร้อยครับ สวยหมดครับ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมครับ แก้ว ครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผู้สำหรับผู้ที่กำลังสนใจในต้นไม้เจ้าน้องโมจิโต้นะครับผมเจ้าโมจิโต้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณครับผม